ทุกวันนี้ครับโดรนเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้ถ่ายวิดีโอเล่นแค่สนุกๆแล้วนะครับหรือว่าเป็นโดรนพวกใช้งานในเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับแต่โดรนเนี่ยกลายเป็นสิ่งหนึ่งของเครื่องมือครับที่เอาไว้ทำสงครามยุคใหม่ครับ
เผยโฉมโดรนที่ใช้โจมตีศัตรู คือโดรนขนาดพกพาที่บินลอยไปมาอยู่เหนือน่านฟ้า
แล้วยังถูกลักลอบเอาไปใช้การทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมการขนยาเสพติดหรือว่าจะไปจนถึงขั้นโจมตีเป้าหมายคนสำคัญสำคัญทั่วโลกนะครับ แล้วประเทศไทยเนี่ยพร้อมรับมือหรือยังครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผลงานสุดเจ๋งครับและผมบอกเลยนะว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นผลงานของนักวิจัยคนไทยครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับที่เขากำลังพัฒนาเรดาร์ตรวจจับโดรนรุ่นใหม่ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจะทำให้ฉลาดมากยิ่งขึ้นแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ยังสามารถใช้งานในเมืองที่ซับซ้อนได้นะครับแถมโครงการนี้นะครับเขายังได้รับทุนการสนับสนุนนะครับจากทางกทปส.ด้วยนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่เรียกได้ว่าเขาสนับสนุนว่าเฮ้ยให้วิจัยนู่นนี่นั้นที่มันจะสามารถต่อยอดได้นะครับและในระดับโลกนะครับเราจะเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าโดรนเนี่ยจะถูกเอาไว้ใช้โจมตีนะครับเช่นเหตุการณ์ลอบสังหารนะครับประธานาธิบดีต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสงครามต่างๆอันนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับส่วนในไทยเองเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราก็เจอปัญหาการลักลอบการใช้โดรนเข้ามาสอดแนมนะครับแนวชายแดนไทยนี่แหละก็ช่วงนี้เราจะมีปัญหากับกัมพูชาใช่ไหมเนี่ยมีข่าวลงไว้แบบเต็มเลยว่ากัมพูชาส่งโดรนสอดแนมเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยค่อนข้างเยอะทำให้เราเนี่ยจะต้องงดบินโดรนไปเลยนะครับเพราะแบบนี้นะครับเทคโนโลยีสำหรับการตรวจจับโดรนและระบุพิกัดโดรนเนี่ยจึงสำคัญสุดๆนะครับเขาเลยออกโครงการชื่อว่าการออกแบบและพัฒนาเรดาร์เพื่อตรวจจับโดรนและจำแนกโดรนจากสิ่งรบกวนนะครับนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.เอกรัตน์บุญภูงาภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็ได้รับทุนจากกทปส.เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ10 ล้านนะครับเป็นโครงการที่เรียกว่าต่อยอดจากเฟสแรกที่เขาทำสำเร็จมาก่อนหน้านี้นะครับคือต้องอธิบายอย่างนี้โดรนที่เด็กมหาวิทยาลัยพระนครเหนือกับอาจารย์ทำเนี่ยคือตอนที่เขาทำการทดสอบอะครับต้องบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่สามารถเอามาใช้งานได้จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับในเมืองของประเทศไทยเราอะมันก็มีตึกสูงนู่นนี้นั้นเขาก็เลยต้องค่อยๆพัฒนาทีละเฟสไปนะครับโดยเฟสแรกเนี่ยที่เขาพัฒนาขึ้นมาได้นะครับจะเป็นการใช้เรดาร์แบบ FMCW นะครับที่สามารถหมุนแกนได้360องศาเขาสามารถตรวจจับโดรนได้แบบอัตโนมัติครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงคือสามารถระบุพิกัดและระยะทางเนี่ยได้ไกลอยู่ประมาณ 1-2 กิโลเท่านั้นซึ่งถามว่าไอตัวเครื่องตัวนี้มันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับเอาจริงๆเลยเขาส่งมอบให้กับกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมนำไปใช้งานจริงแล้วนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเพราะอย่างที่ผมบอกไปมันสามารถใช้งานได้แค่พื้นที่โล่งแจ้งปัญหาจริงๆของเขาคือ เมืองจริงอ่ะมันไม่เหมือนสนามทดสอบครับมันมีทั้งอาคารสูงมีทั้งตึกมีทั้งต้นไม้มีบ้านเรือนนะครับโดยโดรนที่บินแอบตามซอกตึกเนี่ยสัญญาณเรดาร์มันจะถูกสะท้อนมั่วไปหมดครับทำให้โดรนเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนแบบเงาผีนะครับไม่สามารถ track ได้ไม่สามารถบอกตำแหน่งโดรนได้นะครับตรงนี้เป็นปัญหาโจทย์ใหญ่มากในระดับโลกเลยนะครับแล้วก็สิ่งนี้เขากำลังวิจัยกันอยู่แล้วก็จะแก้ไขภายในเฟสที่2ครับซึ่งถามว่าเขามีโปรเจกต์อะไรในเฟสที่2ที่เขากำลังจะทำการแก้ไขครับคืออย่างแรกเลยเขาจะมุ่งเน้นพัฒนา3เรื่องหลักๆครับก็คือเป็นตัวระบบเรดาร์ให้แรงขึ้นแม่นยำขึ้นนะครับผมก็ถ้าสมมติเราลองดูแบบตามสนามบินเงี้ยเราจะเห็นมันเหมือนแบบมันมีอะไรควงควงควงอยู่ใช่ไหมอันนั้นก็เหมือนกับตัวเรดาร์ครับที่คอยบอกตำแหน่งเครื่องบินแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมาย่อ scale size ส่วนให้เล็กลงแล้วก็เอาไว้ตรวจจับโดรนนะครับก็เขาจะพยายามปรับปรุงเสาอากาศใหม่ทำงานให้แบบได้ในพื้นที่ที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็อย่างที่2ครับเขาบอกว่ากำลังจะอัปเกรดในส่วนของตัวสมองของตัวเรดาร์ก็คือจะใช้ในส่วนของตัว Machine Learning พวก AI ต่างๆเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว MLP หรือว่าจะเป็นตัว LSTM Network นะครับเพื่อเอาไว้แยกสัญญาณโดรนออกจากสิ่งรบกวนนะครับเช่นอาคารต้นไม้หรือว่าตัว Ghost Target นะครับผมก็ที่ทำให้แบบว่ามันตรวจจับไม่เจอเพราะว่ามันสะท้อนไปมาอันนี้จากผลการ train นะครับเขาบอกว่าเห็นผลความแม่นยำสูงขึ้นครับและเริ่มสามารถจำแนกโดรนจริงออกจากของปลอมได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่สามารถแยกได้แล้วอย่างที่3ครับเขาได้ทดสอบภาคสนามในพื้นที่เมืองจริงนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดทดสอบเรดาร์นะครับเป็นเส้นทางการบินโดรนและตรงนี้เนี่ยเขาได้มีการทดสอบภาคสนามครับในพื้นที่เมืองจริงนะครับก็จะมีเป็นแผนผังอาคารอะไรขึ้นมาเลยนะครับซึ่งทีมตั้งเรดาร์เนี่ยเขาได้ไปตั้งตามจุดต่างๆรอบอาคารจำนวนมากครับแล้วก็ให้โดรนเนี่ยบินตาม3เส้นทางนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะสามารถบอกพิกัดได้แม่นยำแค่ไหนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ของเขาเนี่ยทำให้สามารถระบุพิกัดโดรนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแม้โดรนเขาบินผ่านสภาวะแวดล้อมที่ซับซ้อนนะครับและตัวเรดาร์ตัวนี้นะครับเขายังมีภาพแบบ 3D Point Cloud นะครับที่สามารถแสดงตำแหน่งอาคารและโดรนแบบเรียลไทม์ได้ด้วยอันนี้คือก้าวสำคัญมากๆของเทคโนโลยีเรดาร์ฝีมือคนไทยเป็นไงบอกแล้วคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับและเนี่ยครับมีคนได้ไปสอบถามวิสัยทัศน์ของหัวหน้าโครงการนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.เอกรัตน์ให้มุมมองมานะครับว่าก่อนที่เขาจะทำการแบบป้องกันโดรนได้เนี่ยสิ่งแรกก็คือต้องตรวจจับให้เจอก่อนเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่สามารถตรวจจับเจอโดรนเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติเขาแบบว่าพัฒนาเรดาร์จนสามารถตรวจจับโดรนได้เขาอาจจะใช้เครื่องมือต่อยอดนะแบบว่าเป็นตัวแจมสัญญาณตัวรบกวนสัญญาณหรือว่าใช้สัญญาณของเราเนี่ยเข้าไปควบคุมโดรนของอีกฝ่ายหนึ่งเลยอันนี้ก็เป็นเฟสถัดๆไปนะครับคือต้องบอกว่าเรดาร์เนี่ยคือหัวใจสำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับเราเลยอยากจะพัฒนาให้คนไทยเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นลดการนำเข้าและสร้างความมั่นคงให้ประเทศแต่ถ้าสมมติอันนี้เป็นผลงานของคนไทยแล้วก็ทำให้แบบเพิ่มความมั่นคงของประเทศมันก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยอาจจะทำไม่ประสบความสำเร็จถ้า ไม่มีทุนจากทางกทปสนะครับเพราะว่าโครงการตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะทางกทปสนะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ หน้าที่ของทางกทปสเนี่ยก็คือสนับสนุนทุนนะครับให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเอาไว้ทำงานวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการสื่อสารของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการออกอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นด้านโทรคมนาคมหรือจะเป็นการสร้างสังคมเทคโนโลยีเพื่อทุกคนนะครับจนถึงวันนี้นะครับทางกทปสเนี่ยเขาได้สนับสนุนโครงการมาแล้วมากกว่า500โครงการเลยนะคือแบบตั้งแต่นวัตกรรมที่แบบเพื่อผู้สูงอายุคนพิการการรู้เท่าทันสื่อไปจนถึงงานวิจัยล้ำๆนะครับแบบโครงการเรดาร์ตรวจจับโดรนอันนี้เนี่ยก็มีทางทุนตัวนี้ที่เขาสนับสนุนนะครับแล้วก็เขามีการแบ่งกองทุนทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนเปิดกว้างทุนตามนโยบายของกรรมการทุนตามนโยบายของกสทช.อีกเรียกว่าเป็นแรงสนับสนุนใหญ่ที่ผลักดันเทคโนโลยีในไทยจริงๆนะครับไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคนไทยเก่งๆมีเยอะแต่ว่าไม่มีทุนนะครับพอมีกองทุนพวกนี้มาเนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยได้แสดงศักยภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางกทปสเนี่ยเขามีมา15ปีแล้วที่คอย support ทุนอะไรต่างๆให้จนแบบว่ากลายเป็นโครงการดีๆอย่างเช่นเรดาร์ตรวจจับของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นหนึ่งสิ่งตัวอย่างความสำเร็จของคนไทยนะครับแล้วก็เป็นพลังที่ทางกทปสเนี่ยได้ตั้งใจสนับสนุนเสมอมานะครับก็เรียกว่ากทปสเนี่ยเขาส่งต่อพลังหนุนส่งทุนสร้างสิ่งดีๆเพื่อประโยชน์กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับก็เป็นว่าใครที่อยากจะให้ผมพาไปดูโครงการดีๆในไทยที่แบบว่าไม่มีใครพูดถึงกันเนี่ยแต่คนไทยเก่งๆล้ำๆเยอะมากอีกลองคอมเมนต์มาไว้เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองหาอ่านโครงการดีๆแบบนี้มาอีกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ExtremeIT กันด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ